นี่เป็นสภาพภายในอาคารพลูตาหลวงพลาซ่าซึ่งถูกกลุ่มคนร้ายจำนวน ห้า คนทำทีเป็นพนักงานเข้ามาทำการรื้อถอนตึกก่อนลงมือถอดระบบแอร์เครื่องจ่ายไฟเครื่องปั่นไฟและระบบไฟฟ้าในตัวอาคารจนเกลี้ยงห้างซึ่งคนร้ายได้ก่อเหตุตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สาม เมษายนรวมแล้วกว่า ยี่สิบ วันกวาดทรัพย์สินไปกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
มันเป็นห้างสรรพสินค้าที่สร้างทิ้งไว้นานแล้ว มีพวกแอร์อุปกรณ์ไฟฟ้าจำนวนมากอยู่ แล้วก็ เจ้าของทรัพย์ได้ทิ้งไว้หลายปีแล้ว พฤติกรรมของคนร้าย จะมาในคราบของคล้ายๆกับ ผู้รับเหมาอะไรเงี้ยครับ เข้ามาตัดพวกแอร์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆไปครับโดยชาวบ้านเขาก็ไม่สงสัยครับชาวบ้านเขาก็นึกว่าเจ้าของทรัพย์ให้จ้างจ้างมา จ้างมาต่อเติมอาคารอะไรตรงเนี้ย
ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบตึกได้บอกกับทีมข่าวว่ากลุ่มคนร้ายลงมืออย่างแนบเนียนโดยคนร้ายจะเข้ามาในอาคารช่วงเวลา เก้าโมงเช้าเลิกงานประมาณ ห้าโมงเย็นและเมื่อประชาชนเดินเข้าไปสอบถามกลับบอกว่าเจ้าของห้างให้มาทำการรื้อถอนตึกทำให้ชาวบ้านบริเวณดังกล่าวไม่สงสัยแต่อย่างใด
ก็ถามว่าพี่พี่เขาจะทำอะไรกันข้างใน บอกอ๋อเจ้าเจ้าของเขาจะทุบ ทีนี้ก็ก็เราก็ไม่ได้ถามต่อแล้ว
ไม่มีความผิดสังเกตเลยใช่ไหมว่า
นี่เขาก็มาทำปกติก็เหมือนกับก่อสร้างอ่ะ เขาก็ทำงานไม่มีพิรุธมีอะไรแล้วก็เออ แล้วก็ไม่ยุ่งแล้วก็ถือว่าตลาดเขาก็อยู่แค่เนี้ย
ทำ แล้วทำงานเจ็ดจันทร์จันทร์ถึงอาทิตย์เลยเจ็ดวัน
ทุกวันเลยเช้า สี่ห้าโมงอ่ะเขาก็กลับ กลับก็ขนของขึ้นรถแล้วก็กลับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือสภาพของห้างสรรพสินค้าครับที่จะเปิดตัวขึ้นในไม่ช้านี้แต่กลับถูกแก๊งคนร้ายครับได้เข้ามาทำทีเป็นเหมือนช่างตกแต่งอุปกรณ์ภายในห้างแห่งนี้กับขโมยทั้งที่เห็นนี่ฮะจะเห็นได้เลยครับว่าทั้งฝ้าหรือแม้กระทั่งเหล็กต่างๆที่นำไปขายได้เนี่ยคนร้ายได้นำไปทั้งหมดครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยก็ไปดูสภาพความเสียหายในตึกนี้กันดูครับตามผมมาครับ
เนี่ยร้านเสริมสวยเนี่ยเขาบอกว่าเห็นมาทำงานตั้งแต่วันที่ สิบสิบสามสิบสามมีนา มาจับได้วันที่หนึ่ง มารู้ตัววันที่หนึ่ง
แล้วเรามาดูสภาพอย่างที่เห็นเลย
จริงๆแล้วสภาพมันพร้อมเปิดอะตอนเนี้ย แต่ปรากฏว่าตอนนี้มันมันเหลือแต่แต่โครงสร้างแล้ว
โอ้โหเอาอะไรไปบ้างอะพี่ที่แบบเด่นๆเลยนี่เรา
เด่นๆเลยเหรอ
พาไปดูหน่อยได้ไหมพี่
อ๋อได้ฮะ ระบบแอร์ทั้งระบบอะ
โอ้
แอร์ duct อะแอร์ตัวนี้ชุดนี้ห้าล้านอะ แล้วก็บันไดอะข้างหนึ่งมันสามล้านหกมั้งข้างละนะแล้วมันลื้อซะเป็นแหลกเป็นเป็นเป็นไอ้นี่หมดเลยอะเนี่ย
โอ้โห
อ่าเนี่ยเนี่ยลองขึ้นไปได้เลยเดินขึ้นไปได้เลย
ขึ้นไปที่นั่นก็ได้
เออมันมีเปิดรื้อไว้แหลกหมดเลย
อ่างล้างหน้านี่ก็โดนนะพี่
อ่าอ่างล้างหน้าเนี่ย อ่างล้างหน้าเนี่ยนะมันอยู่ที่มันพร้อมที่จะเปิดเลยพร้อมที่จะใช้งานแต่มันท่ออ่างออกมาแล้วก็ทุบสะดือไปขาย สะดืออ่างมันเป็นทองเหลืองมันคาดว่า
โอ้
<laughs> เนี่ยคิดดู
มีอะไรที่เสียหายหนักๆที่เราเห็นแล้วโอ้โหยังเอาไปได้ยังกล้าเอาไปอีกพี่
เออเนี่ยก็เครื่องกำเนิดเครื่องสำรองไฟข้างบนดาดฟ้าเนี่ยสองตัว เนี่ยอันนี้ระบบแอร์โดนไปเหลือแต่โครง
ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสืบสวนจนพบแหล่งที่คนร้ายนำทรัพย์สินที่โจรกรรมมาไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่าแห่งหนึ่งในตำบลบางสะเลและคาดว่าเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นเพราะยานพาหนะที่คนร้ายก่อเหตุเป็นของเจ้าของร้านรายนี้และคาดว่าจะสามารถนำผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ในไม่ช้าสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพวรพันธุ์ สุขแก้วรายงานครับ